ไอ้ตรงนั้นมันดูชุลมุนวุ่นวายอะไรกันนะเพื่อนๆทำอะไรกันอยู่ เฮ้ยเพื่อนๆเราถือป้าย stop แล้วนะเพื่อนๆหยุดตีกันได้แล้วเฮ้ยเพื่อนๆเพื่อนๆไม่หยุดแล้วเพื่อนๆกูตีแบงเลย <laughs> ตีกูตีเอาเฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ยเอา <laughs> กูโดนจับฟาดเลย <laughs> นี่กูตีหยุดเพื่อนหยุดสงบสติอารมณ์เอ้ยเอา <laughs> เฮ้ยกูโดนตบหน้าเอากูผมหลุดเลย <laughs> เอา <laughs> มีคนมาถ่ายรูปกูอีก <laughs> ใครก็ได้ช่วยกูด้วยใครก็ได้ช่วยกูด้วยมีคนมาไล่ฆ่ากูตามกูไม่เลิกเลย <laughs> มันวิ่งตามกูมาหลายนาทีแล้วเนี่ยกูแจ้งตำรวจก่อน <laughs> เอ้ยมึงจะทำอะไรกูเอ้ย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 ตบกูตบเอ้ย แล้วมึงเจอกูมึงเมื่อกี้กูไม่ได้เล่นเอ้าไอ้กูตบผิดคน <laughs>